สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับ เป็นเรื่องที่น่าตกใจและก็ใจหายอย่างมากเลยครับ ที่แม่ของคุณบอย คุณงามทิพย์ฉัตรบริรักษ์เสียชีวิตลงครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าคุณแม่ของคุณบอยเนี่ยเป็นคนที่สดใสนะครับ แข็งแรงสุขภาพดีมาตลอด ซึ่งคุณแม่ได้เสียชีวิตอย่างสงบในวัย หกสิบแปด ปีครับ ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยโรคมะเร็งไต โดยท่านได้ต่อสู้กับโรคนี้มานานถึง หก ปี โดยที่ไม่ได้แจ้งให้คนภายนอกทราบครับ เพราะว่าไม่ต้องการให้ใครเป็นห่วง ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณบอย แล้วก็แฟนคลับของคุณบอย แล้วก็คุณแม่เองครับ เพราะว่าเรื่องนี้สร้างความตกใจและก็สร้างความเสียใจให้กับคนทั้งประเทศเลยครับ ก่อนอื่นขอบอกก่อนนะครับ การทำคลิปนี้ต้องการทำออกมาเพื่อให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรคมะเร็งไตเพียงอย่างเดียวครับ ไม่ได้มีเจตนาที่ต้องการรบกวนความเป็นส่วนตัวของครอบครัวคุณบอยครับ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่มารับชมและก็รับฟัง แล้วโรคมะเร็งไตเนี่ยสาเหตุคืออะไร อาการเนี่ยจะมีอะไรที่จะแสดงบอกก่อนไหมครับว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้ผิดปกติแล้วต้องไปตรวจเพิ่มเติม หรือถ้าเป็นแล้วครับการรักษาต้องทำอย่างไรบ้าง โดยโรคมะเร็งไตครับเป็นโรคที่พบได้ไม่บ่อยครับเมื่อเทียบกับมะเร็งชนิดอื่น โดยผู้ป่วยมะเร็งไตเนี่ยจะพบได้ประมาณ หนึ่งจุดหก คนนะครับเกือบสองคนเนี่ยในคน หนึ่งแสน คนครับโรคมะเร็งไตเนี่ยเกิดขึ้นจากภายในไตเนี่ยครับมีการเจริญเติบโตของเซลล์และเนื้อไตหรือกรวยไตที่ผิดปกติไปครับเซลล์เหล่านี้จะแบ่งตัวอย่างควบคุมไม่ได้ครับและหากไม่ทำการรักษาเนี่ยก็จะแพร่กระจายออกไปครับโดยอวัยวะที่มะเร็งไตชอบแพร่กระจายไปก็คือว่าไปที่ปอดและก็กระดูกโดยมะเร็งชนิดนี้ครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีการเจริญเติบโตช้าทำให้ไม่มีอาการอะไรเลยครับแล้วคนไข้จะเริ่มมีอาการต่อเมื่อเข้าสู่ระยะลุกลาม เพราะฉะนั้นแล้วการตรวจเจอโรคมะเร็งไตส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นการบังเอิญตรวจเจอพอดี เพราะว่าไม่มีอาการอะไรครับ เช่นไปตรวจสุขภาพประจำปีและตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องเจอพอดีครับหรือไปตรวจปัสสาวะด้วยสาเหตุอื่นๆครับและพบว่ามีเม็ดเลือดแดงซึ่งปกติเนี่ยไม่ควรมีนะแต่พอตรวจแล้วเนี่ยก็หาสาเหตุไม่ได้แล้วก็ไปตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องครับเลยรู้ว่าเป็นมะเร็งไตมะเร็งไตเนี่ยแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆครับประเภทแรกเนี่ยเรียกว่ามะเร็งเนื้อไตประเภทนี้ครับพบได้มากที่สุดเรียกได้ว่าเก้าในสิบของโรคมะเร็งไตเลยครับจะเป็นมะเร็งที่บริเวณเนื้อไตประเภทที่สองคือมะเร็งกรวยไตครับลักษณะตรงนี้ครับจะเป็นความผิดปกติที่ส่วนสีขาวๆที่ต่อมาจากเนื้อไตครับปกติมะเร็งกรวยไตเนี่ยจะจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับมะเร็งกระเพาะปัสสาวะเพราะเนื้อเยื่อเป็นเนื้อเยื่อเดียวกันในคลิปนี้ผมจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับมะเร็งไตเป็นหลักนะครับปัจจัยสำคัญที่หลีกเลี่ยงได้ของการเกิดมะเร็งไตได้แก่ข้อแรกครับการสูบบุหรี่การสูบบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุหลักของการเกิดมะเร็งไต เกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับโดยการสูบบุหรี่เนี่ยยิ่งสูบมากยิ่งมีความเสี่ยงมากครับโดยพบว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งไตได้ถึงสองเท่าครับที่สำคัญอย่าลืมถึงการได้รับควันบุหรี่มือสองด้วยนะครับอันที่สองคือโรคอ้วนและน้ำหนักเกินครับพบว่าภาวะที่น้ำหนักเกินไปเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนมาใช้ร่างกายซึ่งสามารถนำไปสู่การเกิดความผิดปกติของมะเร็งเซลล์ในไตได้มีการศึกษาหลายงานครับพบว่าการเพิ่มขึ้นของดัชนีมวลกายครับที่เรียกว่า บี เอ็ม ไอ ห้า กิโลกรัมต่อตารางเมตรจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งไตได้ หนึ่งจุดห้า เท่าครับโดยอยากจะให้ดัชนีมวลกายอยู่ในช่วง สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า ครับสูตรคำนวณก็ง่ายๆครับใช้น้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมหารส่วนสูงที่เป็นเมตรสองครั้งครับก็จะได้เลขออกมาจากตารางจะเห็นนะครับว่ายิ่ง บี เอ็ม ไอ ดัชนีมวลกายมากเนี่ยก็จะมีภาวะโรคอ้วนยิ่งอ้วนมากเท่าไหร่เนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะการเกิดโรคมะเร็งไตเพิ่มขึ้นครับปัจจัยที่หลีกเลี่ยงได้ข้อที่สามคือโรคความดันโลหิตสูงครับพบว่าผู้ที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งไตเพิ่มขึ้นครับเนื่องจากว่าความดันโลหิตที่สูงเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นสูงตัวบนหรือตัวล่างก็ตามครับตัวบนคือหัวใจบีบตัวตัวล่างคือหัวใจคลายตัวเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายต่อไตได้ครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยหากมีความผิดปกติในการสร้างเซลล์ไตก็ทำให้เกิดมะเร็งไตได้เช่นกันครับนอกจากนี้ครับการทำงานเกี่ยวกับสารเคมีโดยเฉพาะสารแคดเมียมที่อยู่ในโรงงานต่างๆครับเช่นการผลิตแบตเตอรี่งานเชื่อมโลหะการชุบโลหะหรือการผลิตสีและพลาสติกครับก็จะมีความเสี่ยงได้เช่นกันและในปัจจุบันครับอาหารหลายอย่างเนี่ยมันก็มีสารเคมีเจือปนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเราเลือกซื้อสารอาหารครับว่าจะเป็นผักผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็ต้องเลือกแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือครับเมื่อกี้เป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงได้ครับต่อมาเป็นปัจจัยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับข้อแรกคือพันธุกรรมการมีครอบครัวครับสายตรงเช่นพ่อแม่พี่น้องป่วยเป็นมะเร็งไตจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งไตได้ครับซึ่งอาจเกิดจากการที่มียีนเนี่ยใช้ร่วมกันสภาพแวดล้อมเนี่ยเหมือนกันเลยครับหรือทั้งสองอย่างเลยนะคือมีทั้งยีนแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เหมือนกันข้อต่อมาคือมะเร็งไตมักพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงครับประมาณ สองถึงสาม เท่าแล้วก็อายุก็มีส่วนที่สำคัญเช่นกันครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคมะเร็งไตมากที่สุดครับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นตามอายุช่วงอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีจะเป็นกลุ่มอายุที่พบมะเร็งไตได้ครับแต่ช่วงอายุประมาณสัก หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ปีจะเป็นช่วงอายุที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งไตปัจจัยเสี่ยงต่อมาคือกลุ่มผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังครับที่ต้องทำการฟอกเลือดโดยเครื่องไตเทียมหรือล้างไตทางช่องท้องเนี่ยจะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นเกิดมะเร็งไตเนี่ยสูงกว่าคนปกติประมาณสิบเท่าเลยครับเนื่องจากโรคไตเรื้อรังเนี่ยที่ทำการล้างไตครับจะมีการเกิดถุงน้ำซึ่งถุงน้ำตรงนี้ครับจะส่งผลทำให้เกิดเนื้อเยื่อที่ผิดปกติแล้วก่อให้เกิดมะเร็งในอนาคตได้อีกด้วยครับแต่ก็ตามคนไข้กลุ่มที่เป็นโรคไตเรื้อรังครับก็จะมีแพทย์ที่ทำการรักษาแล้วก็จะมีการคัดกรองตัวโรคเนี่ยเป็นประจำปีอยู่แล้วครับอันต่อมาเป็นเรื่องที่สำคัญครับแล้วอาการของโรคมะเร็งไตเนี่ยจะมีอาการอะไรบ้างโดยปกติเลยครับมะเร็งไตเนี่ยในระยะแรกๆเนี่ย มักไม่แสดงอาการเด่นชัดอะไรครับไม่มีอาการอะไรเลยทำให้ผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งไตเนี่ยบางคนก็ไม่รู้เลยครับว่าเป็นโรคมะเร็งไตส่วนใหญ่ที่ผมบอกไปครับมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะบังเอิญไปเจอเช่นตรวจสุขภาพประจำปีไปเจอตรวจปัสสาวะผิดปกติแล้วไปเจอจึงทำการตรวจเพิ่มเติมถึงได้พบว่าเป็นมะเร็งไตครับโดยในระยะแรกๆของมะเร็งไตเนี่ยบางคนปัสสาวะมาก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลยครับแต่เมื่อนำปัสสาวะเนี่ยไปส่องกล้องดูแล้วนะครับผ่านกล้องจุลทรรศน์เนี่ยก็อาจจะพบเม็ดเลือดแดงครับจากการตรวจปัสสาวะได้หรือไปตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องเนี่ยก็พบว่ามีก้อนมะเร็งแต่หากก้อนเนี่ยเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นครับจะเริ่มมีความผิดปกติแล้วคือจะเริ่มรู้สึกว่ามีความผิดปกติที่ท้องกับที่หลังครับคลำดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าทำไมมันโตๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่หลังข้างใดข้างหนึ่งหรือบริเวณหน้าท้องข้างใดข้างหนึ่งครับในกรณีที่มีระยะลุกลามเนี่ยก็จะมีปัสสาวะเนี่ยมีเลือดปนครับมักจะเป็นสีแดงเข้มสีน้ำตาลคล้ายสีโค้กหรือว่าสีน้ำล้างเนื้อในบางคนเนี่ยอาจจะพบว่ามีเลือดครับมีลิ่มเลือดปนออกมาด้วยนอกจากนี้ครับยังพบได้ว่ามีความดันโลหิตสูงโดยไม่ทราบสาเหตุครับเนื่องจากไตทำหน้าที่ในการควบคุมระบบเกลือแร่และน้ำในร่างกายทำให้ความดันโลหิตสูงเนี่ยเพิ่มขึ้นผิดปกติไปครับการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดครับจะพบว่าจะมีโลหิตที่จางหรือว่าเม็ดเลือดแดงที่มีความเข้มข้นสูงขึ้นเนื่องมาจากการทำงานของฮอร์โมนอิริโทรโพอิตินของไตเนี่ยทำงานผิดปกติไปครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอโลหิตจางมากกว่าเลือดที่เข้มข้นนอกจากนี้ในระยะลุกลามครับก็จะมีอาการอื่นผิดปกติร่วมด้วยครับเช่นน้ำหนักตัวลดลงผิดปกติมีอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียอย่างมากเลยหรือจะมีอาการขาบวมเนื่องจากก้อนเนื้อที่ผิดปกติไปเนี่ยจะไปกดทับบริเวณเส้นเลือดดำส่วนล่างทำให้เลือดเนี่ยกลับไปหัวใจไม่ได้ครับเป็นสาเหตุทำให้ขาบวมแล้วก็จะมีเบื่ออาหารมีไข้ติดต่อกันหลายสัปดาห์โดยไม่ทราบสาเหตุครับแล้วก็หากมีการแพร่กระจายไปวันอื่นแล้วเนี่ยก็จะมีการปวดกระดูกหายใจไม่อิ่มและก็ไอเป็นเลือดได้ครับเพราะว่ามะเร็งไตส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะกระจายไปที่ปอดและก็กระดูกครับส่วนอาการปัสสาวะเป็นเลือดอันนี้เป็นอาการที่สำคัญครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถึงจะมีปัสสาวะเป็นเลือดก็ตามเนี่ยจะไม่มีอาการปวดครับที่เราเรียกว่า painless hematuria แต่ในบางกรณีเนี่ยก้อนมะเร็งเนี่ยอาจจะมีการลุกลามครับหรือแพร่กระจายไปยังบริเวณต่อมลูกหมากหรือท่อทางเดินปัสสาวะอาจทำให้เกิดอาการปวดหรือไม่สบายในบริเวณนั้นได้ครับเดี๋ยวต่อไปผมขอพูดถึงเรื่องปัสสาวะเป็นเลือดเพราะว่าอาการที่พบบ่อยมากที่สุดนะครับก็คือเป็นโรคเกี่ยวกับการติดเชื้อแล้วก็โรคนิ่วครับบางคนก็จะถามว่าเอ๊ะแล้วมันแยกกันยังไงปัสสาวะแบบเลือดแบบนี้สงสัยว่าเป็นมะเร็งหรือว่าปัสสาวะเป็นเลือดแบบนี้สงสัยการติดเชื้อหรือว่านิ่วอันดับแรกเลยครับถ้าสงสัยเรื่องการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็คือตั้งแต่ไตครับลงมาถึงกระเพาะปัสสาวะเลยเนี่ยปัสสาวะเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเลือดปนปริมาณไม่มากครับมักจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแล้วก็มักจะมีอาการร่วมด้วยครับเช่นปัสสาวะแสบขัดปัสสาวะกระปิดกระปอยการปัสสาวะไม่ได้นะครับปัสสาวะขุ่นปัสสาวะเนี่ยอาจจะมีกลิ่นเหม็นได้หรือว่าถ้าติดเชื้อที่บริเวณกรวยไตครับก็จะมีไข้ ปวดเอวได้ครับ แล้วก็หากนำปัสสาวะเนี่ยไปตรวจดูแล้วเนี่ยก็จะพบเม็ดเลือดขาวครับ ข้อต่อมาครับคือนิ่วในไตจะมีเลือดเนี่ยอาจจะมีเป็นช่วงๆเมื่อนิ่วมีการเคลื่อนที่ครับ แต่จะมีอาการปวดหลังอย่างมากเลยครับ แล้วก็มีอาการอาเจียนเนี่ยตลอดเลย เมื่อนิ่วเนี่ยเคลื่อนที่มาอุดที่ท่อไตครับ แต่ถ้าเป็นโรคมะเร็งในไตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วครับ ปัสสาวะออกมาเนี่ยจะเป็นสีเลือด สีน้ำล้างเนื้อ สีโค้ก และที่สำคัญครับ มักจะไม่มีอาการเจ็บเวลาปัสสาวะเลย ส่วนในการวินิจฉัยเนี่ยเราก็ทำการตรวจปัสสาวะก่อนเลยครับ ถ้าตรวจแล้วเนี่ยพบว่าปัสสาวะขุ่น ปัสสาวะมีเม็ดเลือดขาว ก็บ่งบอกว่าเป็นการติดเชื้อ แต่ถ้าปัสสาวะนะครับเจอแล้วมีเม็ดเลือดแดงเยอะ ก็สงสัยว่าอาจจะเป็นนิ่ว หรือว่าถ้ามีทั้งสองอย่างผสมกันครับ ก็จะเป็นเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงเนี่ยเป็นทั้งคู่เลย ก็สงสัยว่าอาจจะมีการติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคนิ่วก็ได้ครับ โดยปกติแล้วก็จะให้กินยาฆ่าเชื้อครับ แล้วก็ติดตามอาการสัก ห้าถึงเจ็ด วันแล้วมาดูอีกทีหนึ่ง ถ้ากลับมาแล้วดูแล้วเออปัสสาวะปกติแล้วไม่มีอะไร อันนี้ก็คิดว่าเป็นการติดเชื้อครับ แต่ว่าถ้ากลับมาตรวจแล้วเนี่ยยังพบความผิดปกติอยู่ เช่น มีเม็ดเลือดแดงเยอะอยู่ ก็ต้องทำการตรวจอย่างอื่นเพิ่มเติมต่อไปครับ มีการตรวจความสมบูรณ์ของเม็ดเลือดครับ ในกรณีของเลือดจางนะ หรือว่าเม็ดเลือดแดงที่สูงกว่าเนี่ยก็สงสัยว่าจะเป็นโรคมะเร็งไตได้เช่นกัน แต่ต้องหาสาเหตุอื่นด้วยนะครับว่าไม่ใช่มาจากสาเหตุอื่น ส่วนวิธีการตรวจอื่นที่สำคัญอย่างมาก ก็คือว่าการตรวจอัลตราซาวด์ครับ โดยจะเป็นการตรวจไถหน้าท้องเนี่ยนะครับ ใช้เครื่องเสียงที่ไม่เป็นอันตรายเนี่ยไปดูซิว่าตรงไตเนี่ยมีความผิดปกติอย่างไรครับ ก็จะพอบอกรูปร่างได้ครับว่าลักษณะเนี่ยจะเป็นก้อนทึบหรือเป็นถุงน้ำ โดยเราพบว่าหากเป็นก้อนทึบๆครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งสูงถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็วิธีต่อมาครับ เพื่อความแม่นยำที่เพิ่มเติมเพิ่มขึ้น เราก็จะมีการเข้าคอมพิวเตอร์สแกนครับที่เรียกว่า ซี ที สแกน หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ในการช่วยวินิจฉัยครับ เพราะว่าการตรวจแบบนี้ครับจะมีความแม่นยำมากกว่าทำอัลตราซาวด์ครับ จะทำให้เราแยกได้ว่าเอ๊ะลักษณะเนี่ยเป็นน้ำเป็นเลือด หรือเป็นเนื้อเยื่อได้ครับ แล้วก็มีการประเมินขอบเขตเนื้อที่ผิดปกติไปรอบๆข้างเคียงได้ด้วย แล้วก็จะมีการตรวจชิ้นเนื้อสำหรับผู้ป่วยบางรายที่การตรวจด้วยภาพครับไม่ชัดเจนเพียงพอหรือว่าสงสัยแล้วเนี่ยไม่แม่นยำก็ทำการตรวจชิ้นเนื้อที่เรียกว่า ไบออปซี่ ครับ เอาเนื้อเยื่อเนี่ยมาตรวจผ่านกล้องดูให้ชัดเจนนะ จะมีวิธีการย้อมหลายแบบ โดยวิธีการตรวจครับก็ให้ผู้ป่วยนอนคว่ำนะ แล้วก็มีการฉีดยาชาที่บริเวณด้านข้างเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือครับเล็กๆ ไปคลิปเอาเนื้อเยื่อมาตรวจ นอกจากนี้ยังต้องมีการประเมินระยะโรคด้วยครับว่าเป็นระยะไหนแล้วก็มีการตรวจหลายแบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเอ็กซเรย์ทรวงอก มีการตรวจกระดูกนะครับที่เรียกว่า เพท สแกน แล้วก็การทำ ซี ที เพื่อเป็นการประเมินดูว่ามะเร็งเนี่ยรุกรามไปที่ต่อมน้ำเหลืองไปที่ปอดหรือไปที่กระดูกหรือไม่ โดยมะเร็งไตเนี่ยก็แบ่งระยะออกเป็นสี่ระยะเหมือนมะเร็งชนิดอื่นๆครับ โดยระยะที่สี่เนี่ยจะเป็นระยะที่รุนแรงที่สุดหมายความว่ามีการแพร่กระจายไปที่อวัยวะอื่นแล้ว ระยะที่หนึ่งเนี่ยครับก็คือว่าเนื้องอกเนี่ยมีขนาดเจ็ดเซนติเมตรหรือเล็กกว่า และที่สำคัญครับตรวจพบในเนื้อไตเท่านั้น มะเร็งไตในระยะนี้ครับอาจจะไม่แสดงอาการออกอะไรออกมาเลย แล้วก็เราพบว่าถ้าตรวจมะเร็งไตเนี่ยในระยะเริ่มต้นครับขนาดน้อยกว่าสี่เซนติเมตรเนี่ยมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้สูงครับ ระยะที่สองคือ เนื้องอกมีขนาดใหญ่กว่า เจ็ดเซนติเมตรครับแต่ว่ายังอยู่ในเนื้อไตเท่านั้น ต่อมาระยะที่สามเป็นมะเร็งไตระยะลุกลามครับมะเร็งเนี่ยได้แพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าบริเวณหลอดเลือดที่อยู่ใกล้บริเวณกับไตครับระยะที่สี่สุดท้ายครับเป็นระยะที่มีการแพร่กระจายไปที่อวัยวะอื่นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะแพร่กระจายไปที่ปอดและก็กระดูกส่วนการรักษาเนี่ยการผ่าตัดครับยังเป็นการรักษาหลักที่ทำให้ผู้ป่วยหายขาดได้ในกรณีที่มะเร็งยังไม่มีการแพร่กระจายออกจากนอกเนื้อไตครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการทำสองแบบครับแบบแรกคือการผ่าตัดเอาเนื้อไตออกทั้งหมดก็คือเป็นการตัดไตข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยออกไปเลยครับแบบที่สองคือเป็นการผ่าตัดเอาเนื้อไตออกบางส่วนเป็นการผ่าตัดเอาเฉพาะส่วนที่มีปัญหาในออกไปครับแล้วก็พยายามเก็บเนื้อไตส่วนที่ดีเนี่ยให้มากที่สุดโดยปัจจุบันเนี่ยเรายังแนะนำว่าการผ่าตัดแบบเฉพาะส่วนเนี่ยมีข้อดีในการป้องกันไม่ให้คนไข้เนี่ยมีภาวะโรคไตเสื่อมในอนาคตแต่ก็ต้องดูเป็นรายๆไปครับถ้าบางคนเนี่ยโอ้โหเนื้อไตโดนทำร้ายเสียหายไปมากเลยก็ต้องทำการตัดทั้งหมดครับส่วนการรักษาในระยะที่มีการแพร่กระจายไปแล้วเนี่ยการรักษาหลักๆก็คือว่าการให้ภูมิคุ้มกันบำบัดการให้ยามุ่งเป้าร่วมกับการฉายรังสีเฉพาะจุดครับส่วนการรักษาด้วยยาเคมีบำบัดเนี่ยมักได้ผลได้ไม่ค่อยดีส่วนการพยากรณ์โรคและก็การรอดชีวิตในห้าปีเนี่ยจะแบ่งตามระยะของโรคครับเหมือนมะเร็งชนิดอื่นนะระยะที่หนึ่งอัตราการอยู่รอดที่ห้าปีครับมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากครับหากมีการรักษาอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจจะทำให้การรักษาเนี่ยหายขาดได้เลยครับระยะที่สองเนี่ยอัตราการรอดชีวิตที่ห้าปีอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนระยะที่สามเนี่ยมีความแปรปรวนค่อนข้างสูงครับขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างอัตราการอยู่รอดชีวิตที่ห้าปีเนี่ยจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับเห็นว่ามีความต่างกันมากเลยเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่ามีการกระจายเนี่ยไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือว่าหลอดเลือดเนี่ยใกล้เคียงมากน้อยแค่ไหนส่วนระยะที่สี่เนี่ยอัตราการอยู่รอดชีวิตในห้าปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมขอสรุปการทำคลิปนี้ครับเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดมะเร็งไตเราจึงไม่สามารถป้องกันได้ครับทำได้ก็คือว่าการลดปัจจัยเสี่ยงซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งไตได้ข้อที่หนึ่งครับรักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอการกินอาหารที่มีประโยชน์และก็ปลอดจากสารพิษเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเวลาเลือกซื้ออาหารทุกอย่างต้องเลือกซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือครับข้อที่สองครับการควบคุมน้ำหนักและความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์ปกติก็เป็นสิ่งที่สำคัญข้อที่สามหากใครสูบบุหรี่อยู่นะครับให้เลิกทันทีเพราะมีความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้หลายชนิดเลยครับข้อที่สี่หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีหรือในบางคนเนี่ยต้องทำงานกับสารเคมีการใส่เครื่องช่วยป้องกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับและข้อสุดท้ายครับการตรวจสุขภาพประจำปีมะเร็งไตเนี่ยส่วนใหญ่มักเกิดกับคนที่อายุมากกว่าห้าสิบปีครับโดยเฉพาะถ้ามีความเสี่ยงยิ่งเพิ่มโอกาสเกิดมะเร็งไตได้อีกเช่นความดันโลหิตสูงน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์การสูบบุหรี่การสัมผัสสารเคมีหรือ มีประวัติครอบครัวสายตรงเป็นมะเร็งไตครับควรเริ่มการตรวจคัดกรองตั้งแต่เนิ่นๆวันนี้คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ